สวัสดีค่ะ
อีสานบ่เจ้าครับ หลายคนอยากรู้ หลายคนอยากเห็นว่าบ้านที่สาวบุมบิมหรือว่าอีหล่านี่ เป็นหมู่บ้านจังใดนะอีสานบ่เจ้าสิพาไปเลาะไปเซาะไปซอกไปแทรกน้ำซอกน้ำซอยไปทั่วให้ทั่วหมู่บ้านนะว่าบ้านนี่คือมีมนต์ขลังแท้อีสานบ่เจ้ามาแล้วออกบ่ได้เลย ติดจอรออยู่ดีแหละติดของเขมรปะนะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปเลาะหมู่บ้านกัน
อวยพรเป็นภาษาเขมรเลย
อืม
เอายายเขมร
เออ
เออพูดเขมรเลย
เออ อายุยืนเด้อลูกเด้
No.
อ
ภาษาเขมร
ให้ให้พูดภาษาเขมร
เออหายโยเวงเวงเนอะสนุกสุขสบายเนอะเกือบกรอบหน่อยบิมเด้อ
<laughs> ครับ
อย่าไปไหนเนอะ
ครับขอบคุณครับ
เลี้ยงเมียดีๆเด้อ
<laughs> สิเป็นหมู่บ้านน้อยๆนะพี่น้องประมาณร้อยกว่าหรือสองร้อยหลังคาเรือนนะครับ ก็สิบรรยากาศนี่ก็สิเป็นชายทุ่งนะครับก็เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือหมู่บ้านที่มีมนต์ขลัง <laughs> สำหรับอีสานพระเจ้านะครับ มาแล้วออกบ่ได้ <laughs> ย้อนอีหลา <laughs> ลูกทุ่งแบบ เซาะกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พุ่นน่ะบักพร้าวได้น่ะน้ำบักพร้าวอ่อนได้น่ะ <laughs> บ้านในน้ำนะพี่น้องอันนี้คือบ้านในน้ำแอร์ธรรมชาติ
สดชื่นมากค่ะ
มาซิมแน่
เย็นเย็นจากธรรมชาติเลยค่ะ
<laughs> งามบ่ล่ะ <laughs> นี่แหละบ้านนอกเขาพี่น้องเนาะ อ่าจังสี่เลย ก็มีซอกมีซอยเข้าไปนะครับ นี่ก็สิเป็นทางเข้าบ้าน เก่า อีหล่าเพิ่นนะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจักหน้อยนะครับ ซอยเข้าไปนี่แหละ
บ้านหลังใน
ตั้งแต่สมัยตอนจีบกันอยู่สันดอกว้า <laughs> นะครับ เอาโอ้ ปิดรั้วไว้อย่างดีพูดล่ะสีน้ำเงินอึมทึม
เนี่ยค่ะบ้านหลังนี้เลยค่ะเป็นบ้านดั้งบ้านเดิมนะคะที่รู้จักกับอีสานบ่เจ้ามาค่ะก็จะกินนอนอยู่ที่นี่เลยค่ะก็คือชีวิตเนาะก็เริ่มต้นจากศูนย์ค่ะไม่ใช่โอเคนะคะศูนย์ค่ะ
แม่นครับชีวิต รวมอีสานบ่เจ้าแล้วกับบุมบิมพร้อมนะพี่น้องนะแต่สิเริ่มจากศูนย์เลยนะพี่น้องนะอันนี้บ่มีอย่างนะพี่น้อง ด้านในนี่เป็นห้องเดียวโล่งโล่งเบิดนะพี่น้อง
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม
มื้อนี้เข้าบ่ได้เพราะว่าลืมเอากุญแจมา
เป็นสี่เหลี่ยมโล่งๆไม่มีห้อง
บ่มีห้องบ่มีหยังกั้นนะ
บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่นะคะปิดไว้ค่ะก็ย้ายไปอยู่ข้างนอกกันค่ะบ้านสวนอีสานบ่เจ้าค่ะชอบไหมคะบรรยากาศบ้านๆแล้วก็เซาะกราวอย่างนี้ค่ะ
เสาะกาวคักเนาะพี่น้องเนาะ
กราวคักบางบางถนนหนทางยังไม่มีคอนกรีตเลยค่ะ
นี่ก็สิเป็นจุดศูนย์กลางหมู่บ้านนะพี่น้องสี่แยกนะครับ
สี่แยกหมู่บ้าน
<laughs> สี่แยกหมู่บ้านนะครับ นี่เลย
รถมารถมา
นี่แบบนี้แหละนะครับหมู่บ้านน้อยๆ
คอนกรีตตรงนี้นะคะจะไปโรงเรียนขว้าวศึกษาค่ะโรงเรียนบ้านขว้าวค่ะ ทางนี้ไปบ้านสวนอีสานบ่เจ้านะคะ
จากจุดสี่แยกของหมู่บ้านเฝ้านะบ้านเฝ้านะพี่น้องนะเส้นทางนี้สิไปบุรีรัมย์นะครับตัวจังหวัดบุรีรัมย์ถ้าอีกด้านนี้ก็สิไปไออำเภอพลับพลาชัยทะลุไปประโคนชัยเป็นโรงเรียนเฝ้าศึกษานะพี่น้องนะนี่โรงเรียนเฝ้าศึกษาเด็กนักเรียนก็มีประมาณจากร้อยฟ้านะครับบ่ถึงสองร้อยนะครับตั้งแต่ปหนึ่งถึงป
อนุบาล
หก
อนุบาลถึงปหก
รวมอนุบาลพร้อมบ่ <laughs> เออประมาณนั้นล่ะพี่น้องนะอย่างนี้ก็สิเป็นนอกธงเลยนะครับนี่คือ
ค่ะ สุดสุดหมู่บ้านแล้วค่ะ
บรรยากาศนอกนอกนอกหมู่บ้านนั่นก็สิเป็นหมู่บ้านนะครับเท่านี้เองที่ทำการพ่อใหญ่บ้านนะพี่น้องนะ <laughs> นี่แหละผู้ใหญ่บ้านบ้านหมู่สี่โคกขมิ้นพระพาชัยนะครับบุรีรัมย์บักอโหลอยู่ถึงหลังคาบ้านเพื่อ <laughs> นะครับบักอโหลเพิ่น <laughs> อยู่บ้านพ่อใหญ่บ้านนะครับพ่อแล้วพ่อใหญ่บ้านบ้านเฝ้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่พ่อใหญ่บ้านบ้านเฝ้านะพี่น้องอยากถามอยากรู้ว่าบ้านนี่มีจากหลังคาเรือนครับ
ประมาณ สองร้อยยี่สิบเก้าหลังคาเรือนนะครับ
สองร้อยยี่สิบเก้าแล้ว
ครับผม
ประชาเอ้ยชาวบ้านล่ะครับมีกี่คน
ประมาณพันพันสี่สิบกว่าคนนะครับ
พันสี่สิบกว่าคนนะหมู่บ้านน้อยๆเองนะครับสมัยเก่าๆก็ต้องมีคอกงัวคอกควายใต้ตะล่างนะพี่น้องนะ <laughs> สะอ่อนงัวสนอกว่า <laughs> สนบนนอเนาะหมู่กันเด้อเป็นหมู่กันเด้อเฮา <laughs> นะครับทางมาสะมาหนองที่กักเก็บน้ำประจำหมู่บ้านนะพี่น้องเดี๋ยวสิไปพาไปเบิ่งผักสวนครัวน้ำขอบสะขอบหนองเพิ่นเด้อพี่น้อง
สวนผักสวนครัวนะคะของหมู่บ้านค่ะที่จัดสรรเป็นล็อกๆนะคะให้ชาวบ้านมามาปลูกผักค่ะเพื่อเลี้ยงชีพนะคะก็จะมีสระน้ำสาธารณประโยชน์นะคะของหมู่บ้านค่ะสุดยอดค่ะ
ถึงใหญ่ถึงกว้างนะพี่น้องนะที่เพิ่นปลูกผักเนี่ยโอ้ยาวอุดรูดไปโอ้นี่แหละวิถีบ้านเฮาแบบหาเองปลูกเองกินเองเศรษฐกิจพอเพียงประมาณนี้นะบ้านขวาวเซาะกาวอำเภอตำบลโคกขมิ้นอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์บ้านของอีหลา
ถ้ามีโอกาสนะคะอย่าลืมแวะมาเที่ยวบ้านสวนอีสานบ่เจ้านะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะอย่าลืมนะคะ
<laughs> มาได้เด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนชาวอำเภอพลับพลาชัยแล้วก็ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ทุกๆคนนะพี่น้องที่ให้การต้อนรับอีสานบ่เจ้าดีดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ